สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้จะมาดูเลขกำลังวันนะ เลขกำลังวันจะเปลี่ยนไปเป็นเลขประจำ วิ่งประจำวัน วิ่งล่างนะ มาทั้งสองตัวเลย จับคู่กันมาเลยนะครับผม 78 นะ ก็มาดูงวดต่อไปเลยครับผม เลขกำลังวันจะเปลี่ยนวิ่งประจำวันนะครับผม วิ่งบนมี 9 มี 3 นะ ถ้า 9 มาสามตัว 900 นะ 390 สองตัวมี 90 91 96 93 นะ วิ่งล่างมี 7 นะ มี 7 มี 4 ตัวรอง จับคู่ให้ 07 17 47 57 นะ สี่ตัวรองนะครับผม ให้พ่อแม่ได้พี่น้องได้พิจารณานะครับผม ครับผม คลิปนี้ก็แค่แนวทาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆ ทั้งสิ้น ไม่ชี้แนะหรือแนะนำนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทางช่องด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจ ได้หาตัวเลขมานำเสนอนะ งวดก่อนก็เข้าเต็มๆ นะ ทั้งเลขวิ่งสองตัว วิ่งบนไม่เข้านะ วิ่งล่าง ทั้ง 87 เลยนะครับผม มาทั้งสองตัว ครับผม สุดท้ายนี้ทางช่องมีอะไรมอบให้นอกจากคำอวยพร หลับก็ให้ได้เงินหมื่น ตื่นก็ให้ได้เงินแสน คิดปรารถนาสิ่งไหนสมใจทุกประการนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ